กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ผมเฉลา พวงมาลัยสมาชิกวุฒิสภา ขอปรึกษาหารือท่านประธานนักเรียนโรงเรียนสวนหลวงสังกัดกรุงเทพมหานคร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองแทงเพื่อนเสียชีวิตในโรงเรียนเดียวกัน ก่อนอื่นผมต้องเสียใจกับผู้ปกครองนักเรียนที่เสียชีวิตนะครับ เรียนท่านประธานครับ ถึงผู้อำนวยการฝ่ายกิจการและครูเวร เห็นควรต้องส่งนักเรียนลง ที่เกิดอุบัติเหตุ ทันทีเนื่องจาก ผมดูเหตุการณ์สังเกตเหตุการณ์แล้วว่า โรงเรียนไม่มีมาตรการป้องกัน การเกิดเหตุในสถานศึกษา ก่อนเกิดเหตุในโรงเรียน ทุกโรงเรียน ต้องทราบว่าปัญหาเด็กทุกคนว่ามีปัญหาเช่นไร เพราะฉะนั้นในส่วนนี้คิดว่าสถานศึกษาต้องรับผิดชอบ ในการเกิดเหตุการณ์นักเรียนที่เสียชีวิตในสถานศึกษา ก่อนอื่นนะครับ โรงเรียนต้องมีมาตรการป้องกัน แก้ปัญหา จึงฝากผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ให้ดำเนินการในเรื่องนี้เร่งด่วนขอบคุณท่านประธานครับ